สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะสอนในเนื้อหานะคะในเรื่องของ ความอบอุ่นนะคะครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่คุณครูได้สอนไปแล้วเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะสืบเนื่องจากเรื่องที่ผ่านมาวันนี้ก็คือในเรื่องของ นะคะ หน้าที่ ของสมาชิกในครอบครัวนะคะ สอนโดยคุณครูอาภรณ์ ชนะกุลนะคะเรามาดูเนื้อหาถัดไปนะคะ สาระการเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ สาระการเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะก็คือ 1. หน้าที่ของบุคคลในครอบครัวนะคะ 2. ประโยชน์ของการมีครอบครัวนะคะ ประโยชน์ของการมีครอบครัว ต่อไปนะคะในเนื้อหาถัดไป เรามาดูนะคะก่อนอื่นเราดูแผนผังครอบครัวก่อนนะคะ แผนผังครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทยนะคะเรามาดูซ้ายมือนะคะในภาพของเราตรงนี้นะคะ นี่เป็นนะคะภาพซ้ายมือก็คือ ปู่ย่านะคะปู่กับย่าก็คือ คนที่เป็นพ่อ นะคะคนที่เป็นพ่อและแม่ ของพ่อของเรานะคะเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปู่ กับย่านะคะ ต่อไปคนที่อยู่ขวามือนะคะก็คือคนที่เป็นแม่นะคะ แม่ของแม่ของเราแล้วก็แม่ของพ่อ ของเรานะคะเรียก นะคะเรียกอีกอย่างว่าก็คือตากับยายนะคะส่วน นะคะ อันนี้ก็คือ ตัวของพ่อกับแม่นะคะเมื่อได้แต่งงานกันก็ได้เกิดลูกนะคะคลอดลูกมาเป็นหญิงชายก็คือพวกเรานะคะเนี่ย นะทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือนะคะเป็นผังครอบครัว นะคะปู่ย่าแต่งงานกันนะคะ แต่งงานกัน นะ มีความสัมพันธ์กันเกิดเป็นพ่อของเรานะคะส่วนตากับยายมีความสัมพันธ์กันนะคะอยู่กินเป็นสามีภรรยากันก็ เกิดแม่ของเราออกมานะคะส่วนพ่อกับแม่ของเรานะคะแต่งงานกันอยู่กินกันเป็นสามีภรรยานะคะก็คือคลอด นะคะ คลอดเราออกมานะคะก็คือเพศหญิงและก็เพศชาย ต่อไปนะคะดูเนื้อหาต่อไป ครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทยนะคะการที่ครอบครัวจะมีความอบอุ่นได้นั้นนะคะสมาชิกทุกคนนะคะในครอบครัวของเรานะคะจะต้องปฏิบัติดังนี้ 1นะเริ่มจากพ่อนะคะเริ่มจากพ่อของเราเลยนะคะ พ่อมีหน้าที่นะคะ1เป็นผู้นำของครอบครัว เป็นผู้นำแบบไหนนะคะก็คือพ่อเป็นผู้ชายนะคะเป็นผู้นำที่จะต้องดูแลรักษาครอบครัวให้ปลอดภัย นะคะสามารถ ดูแลสมาชิกในครอบครัวได้นะคะ2รับผิดชอบต่อการหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวนะคะทำงานหาเลี้ยงครอบครัว3ดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกในบ้าน นะคะให้มีความสุข นะคะ4แก้ปัญหาครอบครัวและเป็นที่พึ่งของสมาชิกในครอบครัวได้นะคะ ต่อไป นะคะ หน้าที่ของพ่อนะคะข้อ5มีความประพฤติปฏิบัติตนนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีงามตามหลักศาสนานะคะ6อบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีนะคะ ทีนี้มาดูแม่นะคะ แม่มีหน้าที่นะคะ ในการช่วยหารายได้ให้กับครอบครัวช่วยเหลือนะคะ2ช่วยแก้ปัญหาสมาชิกในครอบครัว เมื่อสมาชิกในครอบครัวมีปัญหา แม่ก็จะต้องมีวิธีการในการแก้ปัญหา ได้นะคะ3ดูแลลูกๆและสมาชิกในครอบครัว อย่างเท่าเทียมกันนะคะแล้วก็ให้เกิดความอบอุ่น ต่อไป 4ดูแลรักษาความสะอาดและความเรียบร้อยในบ้านนะคะ อย่างเช่น ซักผ้าล้างจานหุงข้าวทำกับข้าวนะคะตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของแม่ นะคะ 5ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามหลักศาสนานะคะเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกๆ 6อบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีนะคะ มาดูเนื้อหาถัดไปนะคะในเรื่องของ ทีนี้เป็น หน้าที่ของลูกนะคะที่จะต้อง ปฏิบัติตน นะคะ ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะคะทำอย่างไรให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ1ช่วยเหลืองานบ้านเท่าที่ตัวเองทำได้นะคะ เช่น นะคะกวาดขยะหุงข้าวซักผ้าเอาที่ตัวเองทำได้นะคะก็ต้องช่วยกัน นะคะช่วยพ่อกับแม่ดูแล บ้านนะคะ2มีความรับผิดชอบตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ3รู้จักอดออมและใช้จ่ายอย่างประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยนะคะสิ่งไหนที่จำเป็น เราก็ซื้อสิ่งไหนไม่จำเป็นเราก็ซื้อสิ่งไหนที่สามารถ ใช้แล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ก็ตรงนี้ก็ต้องช่วยเหลือครอบครัวประหยัดนะคะ สี่ มีความกตัญญูกตเวทีนะคะ ห้าช่วยดูแลญาติหรือผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านที่อ่อนแอกว่านะคะ หก เคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะคะ เนื้อหาตัดไปทีนี้มาดูนะคะ หน้าที่ของปู่ย่าตายายหรือญาติผู้ใหญ่ที่อยู่รวมกันในบ้านของเรานะคะ ว่าจะต้องมีหน้าที่อย่างไรที่ ทำให้ครอบครัวของเรามีความอบอุ่นมากขึ้นนะคะ 1. อบรมสั่งสอนให้ลูกหลานเป็นคนดีนะคะสิ่งไหนที่ดีที่ลูกหลานทำก็ ยกย่อง นะคะ ส่วนสิ่งไหนที่ดูแล้วไม่ดีหรือว่าผิดทำผิดประพฤติผิดนะคะก็ต้องอบรมสั่งสอนและประพฤติตนปฏิบัติให้เขาเป็นคนดีนะคะ 2. ช่วยเหลืองานในบ้านเท่าที่ทำได้นะคะ 3. ให้ความรักและดูแลลูกหลานสั่งสอนให้ลูกหลานเป็นคนดีนะคะ ครอบครัวก็จะมีความสุขนะ ต่อไป 4. ช่วยแก้ไขปัญหาในครอบครัว นะคะ 5. เป็นที่พึ่งแก่ลูกหลานได้ 6. ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เรามาดูประโยชน์นะคะประโยชน์ของการมีครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทย นะประโยชน์ของการมีครอบครัวนะคะ 1. ทุกคนในครอบครัวมีความรักและสามัคคีกันนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ต่อไป 2. สมาชิกในครอบครัวใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข เมื่อสมาชิกในครอบครัวมีความสุขนะคะรู้จักรักใคร่สามัคคีกันแล้วนะคะ สังคมก็จะมีความสุขด้วยเช่นกันนะคะ 3. สังคมเกิดความสงบสุขเพราะทุกคนในบ้านปฏิบัติตามกฎ นะคะและก็ รับฟังคำสั่งสอนจากครอบครัวแล้วนำไปปฏิบัติต่อคนในสังคมนะคะ ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดี ต่อไป สมาชิกในครอบครัวมีความพร้อมนะคะในการปรับตัวเข้าหากับสภาพแวดล้อมทางสังคมที่เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะคะ ทีนี้ คุณครูได้สอนจบไปแล้วในเนื้อหาของ การเป็นสมาชิกที่ดีของคนในครอบครัวนะคะ ทีนี้หน้าที่ของเราต่อไปนะคะที่คุณครูจะให้ทำมาในเรื่องของ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของคนในครอบครัวนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนตอบคำถามทั้งหมดมีด้วยกัน4ข้อนะคะ ซึ่ง คุณครูให้นักเรียน นะคะ ตอบคำถามพร้อมกับวาดภาพข้อหนึ่งเช่นพ่อมีหน้าที่ปฏิบัติตนอย่างไรต่อสมาชิกในครอบครัว ก็วาดภาพพ่อเราลงไปนะคะแล้วก็เขียนพ่อมีหน้าที่ทำอะไร นะคะ1 2 3 4ต่อไปภาพวาดภาพแม่ แม่มีหน้าที่ทำอะไรก็เขียนลงไปต่อไปก็ วาดภาพลูกนะคะมีหน้าที่ทำอะไรก็เขียนลงไปต่อไปก็วาดเป็นครอบครัวปู่ย่าตายายมีหน้าที่อะไรตรงนี้นะคะเหมือนที่คุณครูได้ อธิบายให้กับนักเรียนไปในช่วง แรกๆนะคะ ก็ถือว่านักเรียนน่าจะ เข้าใจหรือว่ายังไงนะคะก็ ศึกษาเพิ่มเติม ได้จาก สื่อการเรียนการสอนที่คุณครูได้ออกแบบให้นะคะแล้วก็ทำงานส่งครู นะคะภายในชั่วโมงนะคะให้เสร็จสิ้น นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ ขอจบการเรียนการสอนในเนื้อหาของเรื่องการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะแล้วก็หน้าที่ของบุคคลในครอบครัวนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเราค่อยมาเจอกันอีกในชั่วโมงหน้านะคะจะต่อในเรื่องของ นะคะประโยชน์ นะคะแล้วก็การเป็นสมาชิกที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณครูจะกลับมาทบทวนให้แล้วก็พร้อมกับตอบคำถามท้ายหน่วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ